すごいすごいすごい。
ฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี มันร้อนแรงจริงๆเลย <laughs> แบบร้อนแรงจริงๆ คือร้อนกว่านี้ก็คือหัวตูแล้วแหละที่เปิดกาชาเนี่ย โอเคทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมดีเกมเดิม7บาป และนี่ก็คือตัวเฟสตัวล่าสุด และก็เป็นคู่หู แล้วเป็นคู่รักในเรื่องกับเจเมอร์และก็เอสคานอร์ก็ถือว่าเป็นฉากสุดท้ายเลยนะ อันนี้คือเรียกว่า spoil <laughs> spoil นะครับถ้าใครไม่ดูก็ข้ามไปเลย ไปตัดไปตรงในเกมเลยก็ได้ อันนี้ไม่มานานแล้วอะมังงะก็จบไปแล้วอะผมเลยคิดว่าน่าจะพูดได้ ก็คือฉากสุดท้ายก่อนที่ป๋าจะตุยนะครับ ก็คือฉากนี้เนาะเมอร์ลินก็จูบสั่งลานะ และ เกมนี่คือตอกย้ำ <laughs> ตอกย้ำความเศร้า ก็เลยเป็นตัวนี้มาใช่ไหม กับตัวเฟสตัวนี้เลย วันนี้เราจะมาเปิดกาชาหาเจเมอร์ and ป๋าเอสคานอร์กัน ก็เป็นตัวละครที่มี 2 ตัวในตัวเดียว เหมือนกับเอลิซาเบธแล้วก็เมเลียดัสนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเฟสปีใหม่ก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันจะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นตัวเฟสปีใหม่เลยก็ว่าได้ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าป๋าตัวนี้และตู้นี้มันจะเป็นยังไง มันจะมีตัวอะไรบ้างในข้างตู้นะเป็นตู้เฟสด้วย ก็มา เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยหรอ คือเขาก็ลงทุนใช้ได้เลยนี่หว่า นี่ ซันชายที่ไร้ขีดจำกัด เขาทำแบบฉากโปรโมตตัวนี่ค่อนข้างจะเท่นะ เป็นฉากสู้ด้วยนะ ฉากสู้ตอนเจอกับ Last Boss นะ
マーリンさん、ずっとあなたが好きでした。
สารภาพรัก ดูดิ โอ้ซึ้ง
君が
ตอกย้ำเหลือเกิน <laughs> มันตอกย้ำเหลือเกิน
心をもう
ก็ถือว่าเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ มาแบบมารู้ตอนใกล้ตุย
僕は
<laughs> แต่ผมว่าน่าจะรู้สองคนน่าจะรู้กันมานานแล้ว รู้กันมานานแล้ว แต่แค่ไม่ได้พูด
どんな
นะครับ ไอ้ป๋าอะนะเอสคานอร์เนี่ยตลอด แต่ไอ้เมอร์ลินเนี่ยผมว่าน่าจะนานแล้วแหละ คิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวนานแล้วนะเธอ แล้วนี่ก็คือชุดของตัวเฟสเนาะ
覚悟はできているか。
โอ้ อลังการจัด นี่มันท่าเดซโซนในอินาซึมะอีเลเว่นนี่หว่า <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ก็ถือว่าอลังการ นี่เลย สัญญาอัสดงเมอร์ลิน and เอสคานอร์ UR ด้วย เป็นระดับ UR ด้วยที่เรียกว่าไม่มี SR มาก่อน ตูมาเป็นระดับ UR เลย กับร่างนี้นะครับ ก็เป็นตัว fest ที่ ตู้ 900 แน่นอน ไปดูตู้กันทุกคน นี่เลยเป็นตู้ 900 เพชรนะครับ แล้วก็ดูตรงตู้ตรงนี้ ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะ ที่แปะการันตีอย่างนี้ก็คือ 150 300 450 600 750 แล้วก็ 900 จะเป็นการันตี SR บวกบวกถึง UR เลย แล้วก็ 900 การันตีก็เป็น New Year Festival 2026 นะ สุ่มไล่ซิ่งนะ สุ่มไล่ขิงกับตัวนี้เลย ก็เป็น ดูจาก skill และ damage แน่นอน ไปดู passive นิดหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้เข้ากับตีบอสไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกากบาท ศึกทำลายล้างไม่ได้นะ น่าจะลง PVP แล้วก็พวก PVE ต่างๆ ที่แบบเป็นด่าน ถอน effect buff เลยนะ แก้ทางไอทีมใหม่ได้เลยอ่ะไอทีมทิสตันเนี่ย มอบเปลวเพลิงทำลายล้างให้กับตัวเอง2 turn 1 ครั้ง เปลวเพลิงทำลายล้าง มันคืออะไรวะ <laughs> แล้วก็เปลวเพลิงดับศูนย์1 turn ให้กับตัวเอง แล้วก็ใช้ skill ฟ้าคะนอง ใช้ skill ไม่ได้แล้วไม่สนเอฟเฟกต์ระงับด้วย เปลวเพลิงดับศูนย์ เปลวเพลิงดับศูนย์ก็อีกฝ่ายจะโดน damage ที่ได้รับบวก 30%มีฟ้าคะนองสร้าง damage 100%ก็คือเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่แบบสร้าง damage ได้ แล้วก็มีเพิ่ม damage ที่สร้างอีก 10%ด้วย ต่อ effect buff ที่ถอนนะ ยิ่งถอนเยอะยิ่งแรง อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นั่นด้วยนะ เอฟเฟกต์พรสวรรค์นะ ก็คือกดใช้นะสร้าง damage เนี่ย พอเอฟเฟกต์โห passive นี่คือเรียกว่า <laughs> โอ้โห ยาวจัดผ่านๆแล้วการผ่านๆก็เป็นสาย damage นั่นแหละ มี cap เลือดด้วยนะ ตีเดี่ยวด้วย เมื่อตีอีกฝ่ายตุย ตีต่อเลย damage สุดท้ายก็คือเป็นแบบเอฟเฟกต์ของป่าล่างก่อนๆก็จะมีแบบ damage สุดท้าย ป่าก็จะชอบเล่นกับเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี skill 1ตีเดี่ยว skill 2ตีหมู่ โอเค skill ตีเดี่ยวเจาะเกราะฮะ ห้าเท่าเลยเหรอป่าใจเย็น5เท่าเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตีกันหน้าบู้นะฮะ <laughs> แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้าง2เท่าให้กับอีกฝ่ายที่ตั้งท่าเลย คือเจอเจสเกลเจสเกลนี่คือโดนยู่เลยนะ เพิ่มเติม 1,000% เลยเหรอวะ เฮ้ยมันแรงไปป่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะ เปลี่ยนแค่โจมตีนะ damage เพิ่มเติม 70% ของ damage สุดท้าย โอ้โห 1,000% damage สุดท้ายก็คือเป็นแสน แล้วก็ skill 2ตีหมู่ เพิ่ม damage ที่สร้าง 80% จากอัตราเจาะเกราะ เล่นกับสายเจาะเกราะเหมือนกัน ก็คือเกมเขารู้แล้วว่าเจาะเกราะนี่คือแรงอันดับต้นๆของเกม นะครับ น่าจะแรงแบบอันดับหนึ่งเลยอะไอ stat เจาะเกราะเนี่ยเขาก็เลยมาเล่นบ่อยนะช่วงนี้ เพิ่ม damage ที่สร้าง 25% ของพลังชีวิตตอนเริ่มต่อสู้ด้วย ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงใช่ไหม skill หมู่ ก็คือเป็น skill ที่ต้องเปิด turn 1ไปเลยเนาะ แล้วก็ ulti ประสานวิชาเชื้อไฟนิรันดร์มอบดินแดนไร้ขอบเขตให้กับอีกฝ่าย คือแปะไปก่อนเลย แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับ skill 2อันนี้ damage ที่สร้าง 80 เหมือนกับ skill 2เลย ก็แค่แปะไอตัวของดินแดนไร้ขอบเขต ดินแดนไร้ขอบเขตก็คือจาก passive จาก passive วันนี้เราจะมาเปิดไม่ถึงการันตีด้วย กูเปิด 750 บวกตั๋ว 10 ใบไม่ถึงการันตีด้วย แต่ไอตู้ปีใหม่เนี่ย ถ้าทุกคนแบบติดตามผมมานานทุกปีของ7บาปเนี่ย ก็จะรู้ว่ามือมันเทพอะเดปีใหม่ไม่เคยเกลือเด สะกดคำว่าเกลือไม่เป็นนะเดตู้ปีใหม่อะไม่อยากจะพูด <laughs> ทุกคนบอกว่าตู้ล่าสุดปีใหม่ยังเกลืออยู่เลยไม่ใช่เลย <laughs> เฮ้ยนิดหน่อยนะอ่ะแล้วก็อัตราของตู้นี้เนี่ยไปดูซิ อัตราของตู้นี้ก็มี UR เรียกว่า UR เยอะเกิน UR เยอะมาก แล้วก็มีตัวที่เป็น SR ที่เปลี่ยนเป็น UR ด้วย ก็จะเป็นตามนี้เลยเป็นตัวเฟสตัวเก่านะครับแต่ว่า UR แท้ๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 4 6 มี 6 ตัว ตัวสุดท้ายคือคุณพ่อนะครับ แล้วก็ Chaos Arthur ไอ้นี่อย่ามานะขอร้อง แล้วก็ไอ้นี่ขอร้องอันนี้พอก่อน ไอ้ดัตเนี่ย คือป๋าต่อ แต่จริง UR เก่งทุกตัวนะ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่อะถ้ามาเปิดอะผมว่าเก่งทุกตัวนะ คุณพ่อนี่ก็เป็นตัว meta ในปัจจุบันนะ ส่วน UR ที่เป็นตัวที่อัพระดับขึ้นมาก็เฉยๆนะครับ เนี่ยพวกนี้เฉยๆ มีเฮล มีเมอร์ลินอ่ะ เมอร์ลินตัวนี้ดีอยู่ มี ลูเชล ที่ดี ที่เหลือเฉยๆอ่ะมี sup ของลูเชลด้วย ที่เป็นลิงก์ตัวลิงก์นะครับเอลพิวนะนานาชิ sup god ตอนนี้คือหายไปแล้วไม่น่าใช่ sup god แล้วตอนนี้ <laughs> โอเคมา ก็ถือว่าตัวในตู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ผมว่าฟินอยู่แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ย เรียกว่า ขอร้องอย่าออกมา <laughs> ออกแค่ตัวป๋ามาก็พอ เปลวไฟที่ร้อนแรงของป๋าแล้วก็คู่รักในตำนาน จะมาร้อนแรงกว่าความเกลือที่ตุกเกลือได้ยังไงล่ะ <laughs> เกลือปุ๊บหัวนี่ร้อนเลย มาครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาตู้นี้กันนะครับ ก็ใครที่อยากจะเปิดกาชากดเลย ตู้ปีใหม่ห้ามพลาดกดเลย อย่าคิดเยอะนะครับเอาป๋าตัว damage โนหนึ่งตอนนี้ผมว่าถ้าใครมีนี่ฟิน แล้วเป็นทีม7บาปด้วยทีม7บาปด้วยนะครับ ดูจาก passive ตรงนี้อัศวิน7บาปนะ ว่ามา buff ทีม7บาปได้ดีมากนะครับ ก็มาใครที่เปิดนะครับหรือว่าใครที่ไม่เปิดแต่ดูคลิปนี้อยู่ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่พลาดเกมดีๆ กาชาดีๆ แบบนี้ ทั้งยูกิทั้ง7บาปนี่คือดีทุกเกมดีทั้ง2เกมเลยกาชานี่ rate เป็นมิตรไง เป็นมิจฉาชีพ มาเราก็มาเริ่มกันกับตั๋ว10ใบกันก่อนละกันนะครับก็เป็นตั๋วแจก10ใบ มาดูว่าเราจะได้เลยหรือเปล่าแต่ถ้าได้เลยก็เปิดต่อนะเพราะว่าเราอยากได้อันติ ไปครับผม10ใบ กดไม่ไปอย่างนี้คือมาหรือเปล่าแล้วมืดนานอย่างนี้มีหมูมาถึงกระพริบตามาเลยแปลงร่าง2เอาหน่อยเกม เอาหน่อยเอาหน่อยเกมไม่โดนต่อยด้วย skip ทองนะแปลงร่าง2แล้วดึงเลยเป็น4ลุงเลยอ่ะกิ่งไม้เทพเฮ้ยกิ่งไม้เทพว่ะ เอาอย่างเรื่องนี่ว่ะ <laughs> กิ่งไม้เทพ มาไง ประเดิมไปดิ แล้วไปประเดิมซะด้วยดิผมว่ามาครับผมตูมแรกนะครับตัวแรกก็เป็นฮิวโก้ตัวที่2เอากดไม่ไปอีกแล้วเกม จูโด แสดงว่าลางมาแล้ว กดไม่ไป อาวีโก้ โอเคไปต่อเดรฟอส จูโด ผมบอกเลยนะ ถ้า UR ออกตั้งแต่แบบตูมแรกนะป่านะโอ้ ถือว่าอย่างฟิน ฟินจัดดิ มา ทวีก้น แล้วก็ ยังอีกเมลิโอดัสคุงไปต่อเลยหัวหน้ามาแล้วอย่างนี้ป๋ามากับเมลิโอดัสลอสเวนโอ้ลอสเวนเนี่ยไปตูมที่2นะ ตูมที่2ยังไงมืดไงมืดกึบไงมืดกึบ <laughs> มืดกึบ มืดกึบอะไรวะอ้าว skip แดงว่ะรอบนี้ แปลงร่าง2อย่างนี้โดนต่อยหรือเปล่า ถ้าไม่โดนต่อยนี่ลุ้นเลย skip เลย ไปตูมที่4มีหมู่ฮอก เอา มาอีกแล้วหรือเปล่าอย่างนี้เพราะว่า skip แดงมีหมู่ฮอก หมู่ฮอกไง skip โชว์เลย ตูมที่5ไป หมู่ฮอกอีกแล้วอ่ะ หมู่ฮอกคุง skip แดงถือกิ่งไม้ ไม่โดนต่อย skip เลยเดี๋ยวผมจะเปิดเนี่ยถึงตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปตั้งเมอร์ลินแป๊บหนึ่งคือต้องเอาสุดที่รักของป๋าเนี่ยมาล่อหน่อยเนาะไป ก็การันตีโอ้ไม่มี UR ด้วย ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราเอาเมอร์ลินเด็กตั้งเลยเผื่อป๋าจะชอบโลลิเนาะ เผื่อแบบชอบทรงเจเยอะแล้วไงเอาโลลิไปบ้างป๋า
<laughs> Yeah, boy.
มาต่อกันครับผมกับตูมที่6นะ นี่ไง มันก็มืดนานแล้วเป็นลอสเวนดู เผื่อป๋าจะชอบโลลิเป็นไง นี่ไงพลังโลลิไงบอกแล้วป๋าชอบโลลิเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไอปีศาจตัวนี้ยิงมาเพราะถ้าไม่มีแอนิเมชันลอสเวนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะการันตี UR น่าจะการันตี UR นะถ้าแบบแปลกๆนะไหนดูซิ ฟูไหม ฟู เคาน์เตอร์ มาแล้วอย่างนี้ขอหน่อยว่ะ เอาเลยดิป๋า ขอหน่อยดิ มาครับผม จัดสักหน่อยแบบเบิ่มๆน่ะคือลือน่ะ ว่า ไซมอน ไซมอนรัวๆแล้วก็ ป๋า โอ้ ตีนเป็ดตีนไก่ตีนห่านออกมา ไปต่อหรือว่าเมโลดัสชอบโลลิ มาตุ่มที่7นะเลข7นำโชคนะ โชคเลือดนะ skip ทองแปลงร่าง2 skip เลย ตุ่มที่8มาตัวเดียวโดดโดด มาตัวเดียวโดดโดดว่ะอ้าวมาตัวเดียวโดดโดดอย่างนี้ skip แดง มีดาวตกซะด้วยมีลุ้นมีดาวตกแปลงร่าง3ผมบอกแล้วป๋ามันชอบโลลิ และดึงเลยเป็นสีทองอ๋อย ทองเค เสมอด้วยมาสีตัวสุดท้ายด้วยนะ ไปรัวๆอาริโอนี่ตัวที่2ไซมอนตัวที่3กูสตาฟตัวที่4เฮาเซอร์ตัวที่5อาเดน SR ออกเยอะเหมือนกันนะไม่เปลี่ยนสีบ้างแหละ ตัวที่6ไซมอนตัวที่7เจลิโกนตัวที่8จูโดตัวที่9ลุนตัวที่10ไซมอนแล้วก็ตัวนี้คือตัวการันตีว่า ป๋า
今回の実
ออกเมอร์ลินขอบคุณนะ คือเจ๊มาแล้วร่างเจ๊มาแล้วเหลือป๋าเนี่ยคือป๋าเนี่ยต้องมาแล้วคือเจ๊มาแล้วนะป๋า อย่ายอมนะอย่างเงี้ยตุ่มที่9มาดิ หมูฮอกคุง เกลือแน่นอน ได้ชินเฉยอันติยังไม่เต็มนะไอตัวนี้ตุ่มที่10สคริปต์แดงอ้าว มา SR ออกรัวๆเลยแบบนี้เหลือแค่ป๋าออกสคริปต์ทองแปลงร่าง2สะท้อนโชว์ และดึงเลยเป็นสีทองอ๋อยอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Here we go!
มา <laughs> การันตี UR นะครับผม การันตี UR นะครับผมทุกคนอ้าวการันตี UR มา2ตัวด้วย เอาแล้วไง ผมว่ามาว่ะ บอกแล้วตั้งเมอร์ลินโลลิไว้ป๋าชอบ ยังไง สีทองเจลิโก้ มาเลยโอ้โหขาวจั๊วะ
คือลือน่ะ
大丈夫でしょう。
ไดโจบูเดโชป่ะ และก็อีกตัว ยัวกับ
Hello, motherfucker.
โรเทอร์ โอ้โห มันออก คือออกมาทำไมเนี่ยอันนี้คือจะการันตี UR ด้วยนะไป <laughs> เดี๋ยวหาตัวช่วยกัน <laughs> นี่เลยทุกคนเอามา protect ไอ้โกเทอร์หน่อยนี้หยุดออกมานี้กับ OPHTUS Spitfire แว่นเกมเมอร์ของสายเกมสายทำงานหนักๆกับแว่นรุ่นนี้เลยที่มี Retina X Amber ป้องกันแสงสีฟ้าป้องกันความเกลือจากไอ้โกเทอร์ที่มันหยุดออกมาก่อนกับแว่นตัวนี้นะครับใส่ป้องกันเลยใครที่สนใจนะครับหาแว่นดีๆต้องการเปลี่ยนแว่นแล้วมีเลิกเปลี่ยนแว่นเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับโดยที่เลนส์สีส้ม Amber X อันนี้ทำให้สบายตาแล้วยังป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีกว่าเลนส์ปกติทั่วไปนี่เยอะมากๆเลยนะก็ใครสนใจไปสั่งกันเลยนะครับที่เพจ OPHTUS นะครับหรือว่าที่หน้างานสยามซอย 5 ก็ได้ไปดูตัวจริงไปลองใส่กันก่อนได้ไปตัดค่าสายตากันก่อนได้นะครับถ้าใครอยากตัดค่าสายตาก็จะมีเนาะแล้วก็ถ้าจะซื้อแล้วใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือว่าบอกมาจากช่องผมก็ได้นะช่อง Mheenoi Gamer ก็ได้รับส่วนลดเหมือนกันหรือว่าบอกมาจากจานหมีก็ได้นะก็ฝากกันเลยละกันนะครับกับแว่นดีๆอย่างนี้ที่มา protect ไอโกเทอร์กับ OPHTUS Spitfire ไปตุ่มที่ 11 ไปฮะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ได้ UR นะเมื่อกี้ได้ UR นะ ถือว่าโอเคอยู่นะได้ UR แล้วโดนต่อย ตุ่มที่ 12 ไปฮะหมูฮอกคุงอ้าวผมว่ามานะเนี่ยความรู้สึกนะ กระพริบตากระพริบตาไงผมบอกแล้วผมว่ามามันรู้สึกไงรู้สึกจริงๆว่ามาแน่ ดึงเลยสีลุง ไอ้เลย skip โชว์เลยปะ เอาเลยมะ skip โชว์อะ เพราะว่าด้วยที่ว่ามือทองมือเทพ skip โชว์เลยจังหวะนี้เจ๊ <laughs> สวัสดีครับเจ๊อตินี่คือ max เป็นแบบโอ้โห max ไม่รู้จะ max ไงละตูมที่13ผีหลอกไปฮะ เฮ้ย skip แดงอีกแล้วว่ะกิ่งไม้เทพดาวตกอ้าวเหลือแค่ป่าแล้วเนี่ยออกทุกตัวแล้ววะเนี่ย กิ่งไม้เทพไง พลังของกิ่งไม้เทพไงดูไว้ด้วยของดีแล้วดึงเลยเป็นสีทอง สะท้อนไหม ไม่สะท้อนเสมอด้วยแต่ว่าดาวตกมานะบนหัวของไอปีศาจดาวตกมา ดาวตกมาโอกาสมีลุ้นอยู่นะมีลุ้น UR นะ มา ไซมอนเดรฟอร์สกิลทันเดอร์ทวีโกนยูเนเดอร์อีกแล้ว แล้วก็ ป่า
あらあら。
เฮ้ยหยุดดิเจ๊ <laughs> คือเจ๊จะมาเลยบ่อยๆเนี่ยคือผมก็ชอบนะเจ๊เนี่ยแต่แบบเจ๊หยุดดิคือแบบเจ๊จะมาแข่งกับซานิเอลอ่ะตุ่มที่14ไปฮะ เกลือหน้านี้ ตุ่มที่15ไป อ้าวหมูฮอกคุงเอาเลยหมูฮอกคุงเกลือแน่นอนแล้วก็การันตีเอสนา โอเคมาโผล่หน้า ไปตูมที่16เอาหน่อยวะเพื่อน เอาหน่อยนะเพื่อนนะ16ตูมในฝัน มาตูมที่17อย่าไปยอมถ้าความเชื่อนะมันมี ยังไงแล้วหมูฮอกอีกแล้วเหรอหมูฮอกดาบเหล็กดาบหักด้วยนะไม่แปลงร่างอย่างนี้ก็กริบไปดิ เรียบร้อย ตูมที่18ไป ยังไง18สคริปต์แดง โอ้โหแต่ว่าเงียบกริบอ่ะ โดนต่อยไหมอย่างงี้มันเหลืออะไรนะ19ตูม ผมเชื่อมั่นในป่าแปลงร่างหน่อย ว่าสคริปต์แดงนี่ไง โอ้แต่ว่าเปิดมานี่ป่าไม่ออกเลยนะ คือป่าไม่มาช่วยเลยหรอ คือป่ามาช่วยหน่อยจะได้การันตีหน้าตู้ <laughs> อ่ะดึงเลยสีทองเนี่ย มา แล้วมาไง สคริปต์โชว์เลยแล้วกันแล้วคุณพ่อเลย UR คุณพ่อ <laughs> คือ UR ออกทุกตัวแล้วเนี่ยยกเว้นป่าเนี่ยมาตูมที่20ของดีอ่ะยังไง <laughs> ต้องเฮลติก็จะตันแล้ว มาการันตี UR ไปป๋าจบไป สะกดคำว่าเกลือไม่เป็นนะเดตู้ปีใหม่อ่ะ ไม่อยากจะพูด มึงมีตัวเดียวในตู้ปะเนี่ย โกเทอร์บ้าปะเนี่ย คือออกมาตัวเดียวในตู้นะ UR นะโกเทอร์ไป โอ้โหคือนิ่งไง โอ้โหรั่วเลยตอนนี้ เฮ้ยคือแม่งออกทุกตัวแล้วอะยกเว้นป๋าบ้าปะเนี่ย ดูดิทุกคน โอ้โหเกม โอ้โห อย่างชอบมึงจริงๆเฮ้ย ไม่มาเลยอ่ะ คือแบบป่าไม่มาเลยอ่ะออกตัวอื่นแล้วไอ้โกเทอร์นี่ออกมาแบบออกมา 3-4 ตัวบ้าปะเนี่ย ดึงเลยสี่ลุง มาดิ ตัวแรกไปจบ จบกันไป
今回の実験も成功のようだな。だな、だな。
โอ้โหรั่วเลยไปตูมสุดท้าย โอ้ ตูมสุดท้าย โอ้โหแม่งนิ่งจัดเลยอ่ะโอ้เกม ไอ้เหี้ยมถามจริง โอ้ มึงจะให้กูเกลือทุกตู้เลยวะเนี่ยเฮ้ย สงสัยปีใหม่เป็นปีสุดท้ายนะดูทรงนะเดี๋ยวรีวิวป่าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวตูเลิกเล่นเลยแล้วกันจังหวะนี้ถือโอกาส คือแบบเกมอย่างนี้ โอ้โหคือแม่งออกมาทุกตัวแล้วคือแบบโกเทอร์นี่เหมือนมันรู้ว่าแบบ เฮ้ยจานหมีแม่งได้เยอะเว้ยมัน ulti ตันกูออกมาเยอะเลยแล้วกันก็โอเคกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใครที่เปิดกาชาขอไม่เกลือแล้วกันไปแล้ว คนคงจะคิดว่าคลิปมันจบไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อน สุดท้ายเดี๋ยวเปิดการันตีเลยจบ จบกันไปเกมดี มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดการันตีกันดีกว่าก็เหลืออีกเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย120เพชรมา อันนี้คือเรียกว่าเปิดแถมนะเปิดแถม ก็คือ ไม่คาดหวังก็ยังผิดหวังด้วยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมดี นะสคริปต์แดง คือออกทุกตัว มันออกทุกตัวนะเว้ยยกเว้นป่านะเว้ย งงมากอ่ะคือแบบดี ดีเกินนี่ไงเอาสักหน่อยเอ้ยมันยังไม่จบว่ะ อย่าเพิ่งนับศพผมว่ะ ใช่ไหมเกมเดี๋ยวแปลงร่างโชว์ดิดัตแปลงร่างคาร์ลอสเวนไปเลยตึงๆ ไป ฮะ ไม่สะท้อนด้วย <laughs> ไม่สะท้อนด้วย เป็นคนยังไงเนี่ย <laughs> ถือลอสเวนมาแต่ไม่สะท้อนเขานะแต่มี2ตัวนะ <laughs> เป็นคนยังไงวะ ไปต่อเฮนดริกเซน จูโดมันมาประมาณตัวที่5ตัวที่6นะ ก็มี2ตัวเลยนะถือว่าชอบจริง ก่อนจากว่าเกมมา
ดูปังเนชานะคะ
เฮ้ยมึงหยุดมาดิ มันยาอ่อนจัดมึงโกเทอร์มึงหยุดมาดิ พวกมึงหยุดมาดิ พวกเองหยุดมาดิ ไอ้คู่นี้ออกทั้งคลิปอะ ออกทั้งคลิปอะไอ้คู่เนี้ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ย5ตัวผมทำได้2ตัวไอ้โกเทอร์เนี่ยเมื่อไหร่มันจะแบบ ทำติสัก100วะ มาไป จบเจ้าจบเจ้าจบจือเรียบร้อย การันตี โอ้ พอเถอะพอ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で。
君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌。果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ。君と同じように世界が少しだけ違って見える。